นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่าแสงเงินแสงทอง เป็นปุพพนิมิตเป็นเครื่องหมายของแสงอรุณ ฉันใด คุณธรรม บางข้อ เป็นปุพพนิมิตเป็นเครื่องหมายว่าเรากำลังจะเข้าอริยมรรคมีองค์แปดหรือเราเตรียมพร้อมที่จะเจริญ ในมรรค พระพุทธองค์ ตรัสเรื่องนี้ ในใน หลายสูตรเหมือนกัน และสูตรที่ เป็นที่ที่รู้จักกันมากที่สุดคือท่านกำหนดสองข้อ ข้อหนึ่งก็คือ มาเสียงจากภายนอกหมายถึงว่าแหล่งความรู้ จากภายนอก ซึ่งเป็นคู่กับข้อที่สองคือโยนิโสมนสิการความรู้จักคิดคิดเป็น คือรับข้อมูลจากภายนอกแล้ว สามารถคิดพิจารณาได้ได้รับประโยชน์ จากข้อมูลนั้น นั้น เราถือว่ามีสองข้อภายนอกข้อหนึ่ง ข้างในข้างหนึ่งข้อหนึ่งเป็นคู่กัน แต่ใน กรณีหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงขยาย จากสองเป็นเจ็ดเจ็ดข้อ ในวันนี้จะจะจะบรรยายเรื่องเจ็ดข้อ นี้ซึ่งเป็นปุพพนิมิต เป็น เป็นเครื่องหมายว่าเราถูกทางแล้ว เรากำลังเตรียม ใจเพื่อจะ ขึ้นสู่อริยมรรคอริยผล ซึ่งเป็น ทั้งข้อวัดปฏิบัติเจ็ดข้อ และเรายังสามารถใช้เป็นเครื่องชี้วัด การประพฤติปฏิบัติของตนว่า ถูกทางหรือไม่ถูกทางซึ่งมันจะเป็นข้อสงสัยของนักปฏิบัติอยู่เสมอ นี่ข้อแรกก็คือกัลยาณมิตรตา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พระอานนท์เคยกราบทูล ถาม กราบทูลอุทานลักษณะอุทานกับ พระพุทธเจ้าว่าการมีกัลยาณมิตรคือครึ่งหนึ่งของชีวิตพรหมจรรย์ พระพุทธองค์ ตรัส ตรัสไว้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่อานนท์เป็นทั้งหมดของชีวิตพรหมจรรย์ คือการมี กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของชีวิตพรหมจรรย์ก็คงจะหมายถึงว่า ขาดสิ่งนี้ไปแล้ว ชีวิตพรหมจรรย์ก็คงเป็นไปไม่ได้หรือจะคงเป็นไปได้ยาก เมื่อในทาง ไม่ทางโลกโดยทั่วๆไป ที่อาตมาเคยศึกษาใน บทการวิจัยของนักจิตวิทยาตะวันตกที่เขาพยายาม แสวงหาปัจจัย สำคัญสำคัญ ใน ในซึ่งนำไปสู่ความสุขในชีวิต แล้วที่ เขาสรุปเป็นข้อที่หนึ่งเกือบทุกครั้งก็คือการมีเพื่อนที่ดี ในบางบางบทเคยเจอว่า ถ้ามีเพื่อนที่ดีนี่จะทำให้อายุยืน จะต่ออายุสามปีหรือสี่ปีกว่าคนที่ไม่มีเพื่อนและอยู่อยู่เหงาอยู่คนเดียว ในการมีเพื่อน ที่ดีในลักษณะเป็นกัลยาณมิตร เป็นอย่างไร นี่ก็คือเป็นเป็นเพื่อนที่ หนึ่ง ทำให้เรารู้สึกได้เข้าถึงสิ่งที่ อยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้เข้าถึง ได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่อยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้เข้าใจ ก็ได้ความสุขซึ่งถ้าอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้ แต่ใน แต่สรุปแล้วว่าทำให้การเกี่ยวข้องกับบุคคลนั้น หรือว่าสิ่งแวดล้อมนั้น ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสูงขึ้น ทำให้เราตั้งมั่นอยู่ใน ในศีล ตั้งมั่นอยู่ใน ในความรู้ความเข้าใจเรื่องชีวิตมีจาคะมีความเสียสละ มีความยินดีในการเกื้อกูลมากขึ้น แล้วก็มีปัญญาได้มากขึ้น ถ้าผู้เป็นปาปมิตรซึ่งตรงกันข้ามกับกัลยาณมิตรไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น คนชั่วร้าย แต่ เป็น และบางคนอาจจะเป็นกัลยาณมิตรกับบางคนอาจจะเป็นบาปมิตรกับบางคนก็ได้ คือบางบางทีก็เจอกันถูกจริตกัน เวลาถูกจริตกันนั้นอาจจะเป็นไปในทางที่ นำไปสู่ความเสื่อม ก็ได้คืออาจจะเป็นคนที่น่ารักโดยทั่วไป แต่เวลาคุยกันมักจะคุยเรื่อง เรื่องไร้สาระ มากทุกทีมากกว่าที่เราเคยพูดกับคนอื่น หรือว่า อาจจะไปทำบางสิ่งบางอย่างไป ยินดีในบางสิ่งบางอย่างซึ่งถ้าอยู่กับเพื่อนคนอื่นหรืออยู่คนเดียวก็ก็ก็ไม่เคยแต่ไม่รู้เป็นไงพอไปไปพบคนนี้มันมักจะตกร่องเก่าหรือไปไปไปในทางที่รู้รู้ว่าไม่ค่อยจะดี แต่ว่าที่ว่าช่างมันเพราะว่าเป็นเป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนดี นั้นเราเรามักจะเสียหลักเพราะ เพราะเพื่อน บ่อยมาก ทั้งที่ที่กิเลสของเราก็มีอยู่แล้วแต่ถ้ากิเลสเราไปไปเสริมกิเลสของคนอื่นพลัง มันมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่สองเท่าบางทีห้าเท่าสิบเท่า นั้น ชีวิตของผู้ที่ มุ่งมั่น ที่จะขึ้นสู่อริยมรรคอริยผลจึงต้อง เลือกเลือกเพื่อน เลือกเพื่อนที่ ที่ดี เพื่อนที่ดีก็คือ เพื่อนที่ทำให้เรามีกำลัง ในการ ละสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลและก็มีกำลังในการทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ทำให้ ศีลสมาธิปัญญาของเราถ้าไม่เจริญมากอย่างน้อยไม่เสื่อม นั้น ในการในการดำเนินชีวิต เป็นคงเป็นไปได้ยากและเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ เลือกเพื่อน ได้ในทุกกรณีหนึ่ง ผู้เป็นญาติหรือผู้ร่วมทำงานด้วยกันบางทีก็อาจจะไม่ใช่กัลยาณมิตรเลย แต่ก็อยู่ที่ลักษณะการการคบ คนเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะรังเกียจหรือจะ ทอดทิ้งในยามที่เขาทุกข์ยาก แต่ว่าเรื่องการ ความสนิทสนม ในการเข้าใกล้นี่ก็ควรจะระมัดระวังให้มากเพราะเพื่อนมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามาก นั่นก็เป็นเรื่องเรื่องของเพื่อนการเลือกเพื่อนที่ดี ถ้าเพื่อนที่ผู้เป็นกัลยาณมิตร ต้นฉบับมันก็ครูบาอาจารย์ระดับ ผู้สั่งสอน ท่านจะต้องมีคุณธรรม หลายประการเช่นว่าน่ารัก น่าเคารพน่าเอาเป็นตัวอย่าง แต่ผู้ผู้มีความ อดทน ผู้ที่ มีความ สามารถในการสื่อสาร กับคนทุกคนให้เหมาะสม กับผู้ที่ เข้าไปหา เกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่สามารถอธิบาย เรื่องยาก ให้เข้าใจได้ให้ฟังเหมือนกับของง่าย และเป็นผู้ที่ไม่ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย นี่คือธรรมชาติของของผู้เป็นกัลยาณมิตรระดับสูงซึ่งก็เป็นอุดมการณ์ของเราคือ เหตุปัจจัยหนึ่งที่ จะนำไปสู่เรา เป็นผู้มีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีคือความเพียรพยายามของเราเองที่จะเป็นกัลยาณมิตรกับคนรอบข้าง ข้อที่สองก็คือเรื่องศีล ศีลสัมปทา สรุป เรื่องศีลก็คือ ศีลใน พระพุทธศาสนาต้องเกิดจากความสมัครใจ ต้องมีปัญญาเห็นโทษในการไม่รักษาศีลแต่ละข้อเห็นคุณประโยชน์ในการรักษา แต่ละข้อจะมีความเชื่อมั่น ว่าการรักษาเรารักษาศีลศีลรักษาเรา เป็นเป็นสิ่งที่รับประกันความปลอดภัยในชีวิต ทั้งทั้งในด้านที่ว่าเราจะไม่รับภัยจากภายนอกและเราจะไม่เป็นภัยกับใคร การ การรักษาศีลด้วยความ สมัครใจก็ยังมีเงื่อนไขอีกว่าต้องรักษาศีลในประเภทที่นำไปสู่สมาธิ ถ้ารักษาศีลแล้วยึดมั่นถือมั่นว่าเรา